เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง WICHAYA07 กันเหมือนเดิม นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดู ทีมนะครับผมใน Legend Division นะครับผมเมื่อเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเจอทีมที่โหดขนาดไหนนะครับผมเราก็จะเจอทีมดังๆอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเอาละครับผมทีมดังๆนะครับผม ก็มีเชลซี นะครับผมแอตมาดริดนะครับผมแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับผมแมนซิตี้ยูเวนตุส เอซีมิลานนะครับผมแล้วก็บาร์เซโลนาแมนยู โรม่านะครับผมแล้วก็โมนาโกแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับผมแล้วก็ปารีสนะครับผมเอาละครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมมาสั้นๆนะครับแบบสั้นๆมากๆเลยนะครับผมสั้นๆแต่ได้ใจความนะครับผมก็ พามาดูทีมใน Legend Division นะครับผมว่ามีทีมอะไรบ้างนะครับก็แค่นี้แหละนะครับผมถึงคลิปจะสั้นนะครับผมก็ฝากกดปุ่มไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ